อ่ะโอเคนะคะ อันนี้คือลูกโลกเนาะทีนี้นะคะอ่าลูกโลกนะถ้าปกติแล้วลูกโลกเนี่ยมันจะมีการหมุนใช่ไหมอ่าการหมุนของลูกโลกก็คือหมุนจากทิศไหนทิศตะวันอันนี้ตกใช่ไหมอันนี้ตะวันออกถูกไหมคะอ่าปกติลูกโลกของเราก็จะหมุนจากทิศตะวันออกไปสู่ทิศตะวันตกแบบนี้โอเคเนาะเป็นลักษณะการหมุนแบบนี้นะคะเราจึงเห็นดวงอาทิตย์เนี่ยนะคะหรือดวงดาวต่างๆเนาะขึ้นจากทิศตะวันออกไปสู่ทิศตะวันตกนั่นเองโอเคไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสาเหตุเนาะว่าทำไมถึงเกิดแบบนั้นก็เพราะว่าโลกของเราหมุนจากทิศตะวันตกไปสู่ทิศตะวันออกโอเคนะหมุนแบบนี้นะอ่าหมุนไปเรื่อยๆนะคะอ่ะทีนี้มาดูนะคะอ่าลมนะคะตัวนี้เนาะมันมีการเปลี่ยนทิศไปยังไงนะสำหรับตัวของแรงนะแรงคอริออริสนะคะเรียกยากนิดนึงนะแรงนี้นะอ่ะโดยปกติอันนี้จะขอเป็นเส้นหนึ่งเส้นนะคะที่ลากพาดจาก ตัว ขั้วโลกเหนือมายังบริเวณขั้วโลกใต้นะคะอ่ะเป็นเส้น อ่ะเป็นเส้นอ้างอิงเอาไว้ก่อนนะคะแบบนี้อ่ะโอเค ทีนี้นะคะทีนี้นะอ่ะดูเส้นนี้นะเส้นนี้ลากจากขั้วโลกเหนือลงมาสู่ขั้วโลกใต้ โอเคนะปกติถ้าเกิดโลกของเราเนี่ยไม่หมุนลมเนาะลมนะคะสมมติลมมันเคลื่อนที่จากขั้วโลกเหนือมันก็จะเคลื่อนที่ตรงๆเนาะอ่าสมมติเป้าหมายอยู่ตรงนี้ เห็นไหมลมก็จะเคลื่อนที่จากขั้วโลกเหนือวิ่งมาปึ๊บตรงๆแบบนี้ตามเส้นนี้เลยถูกไหมคะอ่าเหมือนกันขั้วโลกใต้เหมือนกันถ้าโลกไม่หมุนนะลมก็จะวิ่งจากขั้วโลกใต้วิ่งมาตามเส้นนี้ปึ๊บเป้าหมายอยู่นี่ตึงก็มาตรงๆเลยถูกไหมคะ แต่ทีนี้โลกมันทำไมคะมันหมุนไหม เออโลกมันหมุน ฉะนั้นหนูคิดว่าลมมันจะไปตามเส้นนี้เหมือนเดิมได้ไหมคะ ไม่ได้ถูกไหมคะก็เพราะแรงเหวี่ยงนะฮะแรงหมุนของโลกนี้แหละมันจึงส่งผลทำให้ทิศของลมที่มันเคลื่อนที่เนี่ยนะคะจากเหนือมาใต้ไอจากเหนือมาตรงนี้จากใต้มาตรงนี้นะคะมันมีการเปลี่ยนทิศไปนะคะอ่ะยังไงลองดูอันนี้ อ่ะลองดูนะคะถ้าครูเอาปากกาขีดเนาะ อ่ะสมมุติลมจะมาจากเหนือมาใต้ถ้าเกิดโลกโลกของเรานิ่งมันก็ลากมาตรงๆตามเส้นนี้ใช่ไหมปกติเลยแต่พอโลกมันหมุนนะคะอ่ะครูจะทำไม อ่ะครูจะลากปากกานะปึ๊บโลกหมุนเกิดอะไรขึ้นคะ อ่ะเห็นไหมมันจะมีการเบนออกไปทางข้างเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นลมที่มาจาก ขั้วโลกเหนือนะคะเนี่ย พอมันเคลื่อนที่เนี่ยมันจะไม่มาตรงๆนะเพราะโลกมันหมุนมันจะมีการเบ้ออกไปทางด้านไหน ด้านไหน ด้านขวามือโอเคเนาะแต่ขณะเดียวกันถ้ามาจากทางใต้บ้าง นะคะอ่ะนี่คือทางใต้อยู่ตรงนี้นะคะอ่ะถ้าโลกไม่หมุนก็ไปตามเส้นนี้ใช่ไหมลมอ่ะแต่พอโลกหมุนเกิดอะไรขึ้นคะอ่ะลองดูนะ ปึ๊ อ่ะเห็นไหม มันจะมีการเบ้ไปทางไหน เบ้ไปทางซ้าย โอเคเนาะ ฉะนั้นสรุปแรงคอริออลิสนะคะ จะทำให้ ลมมีการเปลี่ยนทิศเนาะนะ ถ้าบริเวณที่มันเป็นขั้วโลกเหนือเนาะก็คือซีกโลกเหนือขึ้นไป ลมมันก็ทำไมคะ จะเคลื่อนที่นะคะ เบนไปทางด้านขวามือ นี่ไงขวามือเห็นไหม แต่ถ้าเกิดเป็นบริเวณขั้วโลกใต้ซีกโลกใต้เห็นไหม ลมที่เคลื่อนนะคะ ลมที่เคลื่อนมันจะเบนไปทางด้าน ซ้ายมือ โอเคนะคะอ่ะ